ฮัลโหล สบายดีทุกคน
สบายด
มื้อนี้เราจะมาแกะกล่องสินค้าอีกแล้วเนาะแต่ว่าฮอบนี้บ่ได้แม่นมาจากพิมรี่พาย
ี อ่าฮะ แม่นแล้ว มา
แต่ว่ามาจากอีกหนึ่งห้านห้านอย่างอันนี้
แม่นละ อ่าฮ้าน First Shop
เออห้าน
ว่ากล่องบักไง
อันนี้เจ้าซื้อเท่าไหร่
อ่ารวมเบิดกะพันปลายเลยหนึ่งพัน 1,800
พันปลาย มันเป็นสินค้าราคาเดียวกันหมดบ่
บอมันมีเครื่องใช้ไฟฟ้าพร้อม
เออแบบว่าอันนี้แม่นเฮาไป CF ในไลฟ์เอาโอเค
อันนี้เราเลือกเอาอ่า มันจะบ่เป็นซุปแต่ว่ากล่องใหญ่แฮง
มา
แต่ว่ากุ้งกล่องใหญ่แล้วราคาถูกเลย
เท่าไหร่หมดกล่องนี้
200 บาท
หมดกล่องเลย
แม่นละขนส่งกันแล้วได้เจ้าใหม่ กูต้องได้เอฟอีกแล้วแหละ
เออค่าขนส่งกล่องใหญ่แบบนี้นี่มีแต่200
เออ
บาท นึกว่ากล่องเครื่องในนี่
แม่น
สินค้าทั้งหมดในกล่องนี้แม่นมูลค่า
1,800
1,800 บาท
พอดี2,000 รวมกับค่าส่ง
แต่ว่าค่าส่งมาลาวนี่แม่น 200 เออ
แม่นแล้ว
เอา
แกะเลยมาบ่ เสียเวลาเฮา มาเบิ่งสิได้สิมีหยังแหน่
เอายำมาระวังตกเฟรมตกกล้อง อันดับแรกเลยก็คือหมาล่า <laughs> หมาล่าเนาะอ่ะเมนูของหมักฮอตฮอตฮอตอันนี้เป็นฮอตคับบ่แม่นเป็นหม้อเนาะเป็นเติมน้ำ
เออ แม่นแล้ว
อันต่อมาอันนี้ก็คือทุกข้อที่ซื้อนะบ่ว่าสิพิมพ์รีพายหรือซื้อกับไผ่กะยาก็คือต้องซื้อ
เนาะเออก็เอฟตลอด
เอาสองอย่าง
ต่อมาก็คืออู้อันนี้ เดี๋ยวสิแกะสีเบิ่งก่อนอันนี้เป็นไข่แบบไข่เยลลี่มาเขาเจ้าฮ้อง
เออ
พวกมันสิออกละ
ที่จริงขนมมันแบบจังซี่หั้นนะอยู่ซูเปอร์มาร์เก็ตเสริมสร้างอาหารจีนก็มีเลย
มันว่า
เออ อุ้ยมันมีหลายสีนี่
เป็นไข่เยลลี่มันมีหลายสี
อ๋อมันมีหลายรสอันนี้รสองุ่น
อันนี้สตรอเบอรี่เดี๋ยวสิลอง
แล้วก็มีรส หมักเกี้ยงบ่แม่นอันนี้เออแม่นแล้วรสหมักเกี้ยงแล้วก็รสแอปเปิ้ล
เถียงตัวเอง
<laughs> นะสิมึง มันเป็นขนมแต่เขาจะเห็นรูปไข่สิวะ
น่าจะแมน
ป้า สิมึง
อืมแซ่บไหม
เป็นอะไร
ถึกใหญ่เด็กน้อยอ่ะ
อืมเป็นขนมอะไรแต่ว่ารูปมันเป็นไข่ซื่อๆแซ่บแซ่บ
เป็นเยลลี่ขนมเยลลี่
คือปีโป้เนาะ
อืม
แล้วก็ผักอบกรอบผักอบกรอบอันนี้เขาเคยกินแล้วเขาซื้อกินอยู่ลาวถุงเท่าไหร่
อืม
จะซื้อเท่าไหร่
ก็เดี๋ยวว่าตัวนี้ บ่แน่ใจเว้ย
เอาหนักบ่ได้ <laughs> เอา
อ่า ประมาณ70 50 บาทหรือ70 บาทเนี่ยแหละ
เอาแล้วก็อันนี้แทนแทนแทนเออยกขึ้นมามันแพงย้อนอันนี้ที่เท้าอยากได้ เป็นเครื่องฟอกอากาศ
ว้ายอันนี้อยากได้ด่วนแล้วแต่ว่า เขากับเบิงอยู่ลาวเนาะแต่ว่าพอดีไปเห็นก็เลยว่าซื้อมาเป็นเครื่องฟอกอากาศ
ป้ามันใหญ่ก่อนที่เราคิดไว้อยู่ในไลฟ์เนาะ
ตัวนี้ก็
ตั้งนี่ก็ได้
มีแต่ เท่าไหร่วะ
เท่าไหร่1,100พอนบอก
เออ1,100 1,100
1,100
ก็ถือว่าโอเคอยู่
เป็นเครื่องฟอกอากาศยี่ห้อกูด อันนี้แม่นอย่างมะม่วง
มะม่วง
อันนี้มันเป็นฝาของเอียงอันนี้
เกะทิปอีกเขาถ้าว่าค่อยเอฟนี่แล้วต้องเป็นมีของกินโลด ทุกหอบ อันแรกที่เอฟนะเอฟเครื่องไส้ในเดียวเลย
มะม่วง
บอกเดี๋ยวเรามาลองชิมบักม่วง
อุ้ย
หูบักม่วง
กินมันคืออันนั้นเลย คืออย่างมะม่วง กินคือกินมะม่วงสดเลย แซ่บเนาะใส่ตู้เย็นคือแซ่บ
คือบักม่วงเปรี้ยวเลย
มาล่าฮอตพอต ฮอตขับ สามอัน
สลาย สลายจากบาทวะ5 บาท จากบาทวะ
แต่คันอยู่
บอกอันนี้70ปลายบาท
อยู่ลาวกับ24,000 24หรือ26
แม่นแม่นประมาณนั้น
พอกัน
เพราะว่าได้เอฟแล้วก็เลยเอฟมาเลยซะ
เจียวแมง
อันนี้หมักอยู่
เจียวแมงดากันซื้อ
เจ้าดากับเอฟ
โอ้
อันนี้ก็อันปั๊มของน้ำเนาะอันปั๊มสะโพก
แม่จะเอฟมาล่าสุดซื้อมานำของพิมรี่พาย10
แม่นอันนี้ลองอันนั้นมาเบิ่ง
ยัง อันนี้ไงทิชชู่แอลกอฮอล์
อย่างว่าก็คือว่าเอฟหลายคนนี้นะแม่ขอเอฟ
คืออันนี้ได้ใช้อยู่ทิชชู่แอลกอฮอล์
กันซื้อ
นี่มันอย่าง
เกาลัด
ลัดโอบกรอบสิมเหรอ
ซิมกับซิม
อุ้ยแกะแล้วมันติดก็ได้เลย
ด้วยอันนี้กับเพื่อนหมักม่วง
อันนี้แกะแล้วมันต้องได้กินหมดเลยแล้วมันมูมีสิทธิ์หรอก
แกะซิมแล้ว และอันนี้กับหมูฝอย เอาเบิร์ด
เกาลัดแซ่บ
แต่ว่า
มันบ่ได้เขียนใส่ว่าอบกรอบคอยอ่านกาย มันเขียนว่าเกาลัดอบ แซ่บ อ่อนๆนุ่มๆเหมือนเกาลัดต้มอะไร
หอมอ่ะ
อันนี้มันอย่าง
ปั๊มสะโพก
อ๋อใช่ที่ใส่สะโพกค่ะ
หมกม่วงอีก
หมกม่วงอบกรอบ
หมูฝอย
เบิร์ด
แบบ
สินค้ากองนี้ที่มันแพงงั้นว่าอันนี้เนาะ เครื่องดูดอากาศเครื่องฟอกอากาศเป็นเครื่องดูดอากาศ1,100
แม่นละ
แต่ว่าโอ้ค่ะอันนี้1,100อันนี้700ก็ถือว่าแพงอยู่เลยมีคัน700จะได้เครื่องมายุมาหยานี่น่ะ นี่อันที่กองอยู่นี่รวมกันนี่700 บาท
บอกกับบอก700ประมาณ400 500นี่แหละ <coughs> โอเค สัญญากับตัวเองว่าสิพอละ
<laughs> บ่แม่นจั่งใด เงินในบัญชีบ่มีแລ້ว
ยอม
เนาะ อันนี้มันก็คุ้มแล้ว
แม่นแล้ว ซื้อมาไว้ตอนเกิดลูกเนาะ เวลาอยู่ห้องเฮามันมีขี้ฝุ่นมีหยัง
มันฟอกอากาศ มันຂ້າເຊື້ອພ້ອມ.
ແມ່ນລະ.
ເນາະ. ຈົບຄລິບພຽງເທົ່ານີ້ ບາຍບາຍ.